สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาขยายพันธุ์พลูด่างหินอ่อนค่ะ ลายนี้จะเรียกว่าลายหินอ่อนนะคะ ใบของเขาก็จะด่างสวยนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นพลูด่างสีทองนะคะ แบบใบเล็กค่ะ จัดใส่กระถางเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ ใบของเขาก็จะลายสวยมากๆเลยค่ะ จะเป็นสีทองนะคะ ต้นนี้ ต้นที่3ที่เราจะขยายในวันนี้ก็จะเป็นพลูด่างงาช้างนะคะ ลายของเขาก็จะแตกต่างกันไปเลยค่ะทั้ง3ต้น เราก็จะใช้ดินผสมกับกาบมะพร้าวสับหยาบนะคะ ดินก็อาจจะเป็นดินเป็นถุงๆที่เราซื้อมาก็ได้ค่ะ เราใส่กาบมะพร้าวหยาบลงไปก็เพื่อว่าให้ดินมันโปร่งนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือปุ๋ยละลายช้านะคะ ตัดยอดเลยค่ะ เขาก็จะมีรากขึ้นตามข้อทุกข้อเลยนะคะ ใช้ได้หมดเลยค่ะ หลังจากที่เราตัดแล้ว ต้นเก่าของเขาก็จะแตกยอดใหม่ค่ะ ตัดได้ทุกข้อเลยนะคะ จะใช้กระถางใบเล็กด้วยนะคะ อาจจะใช้ ขุยมะพร้าว ชิ้นใหญ่ๆอะค่ะรองที่ก้นกระถาง เพื่อว่าไม่ให้ดินรั่วนะคะ แล้วเราก็จะใส่ดินไปประมาณครึ่งหนึ่งค่ะ พลูด่างเราจะตัดไว้เป็นท่อนๆแล้วนะคะ แต่ละท่อนเขาก็จะมีรากของเขางอกอยู่แล้วค่ะ รับรองไม่ตายนะคะ หรือไม่ถ้าเราไม่ปลูกเขากับดิน เราจะแช่เขาไว้ในแก้วน้ำก็ได้นะคะ รากของเขาก็จะงอกได้ปกติค่ะ ใส่ปุ๋ยละลายช้าให้เขานิดนึงค่ะ น่ารักนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ได้ทั้งกระถางเล็กกระถางใหญ่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นเก่าที่เราตัดไปแล้วนะคะ อีกไม่นานถ้าเราใส่ปุ๋ย ยอดของเขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่ค่ะ สวยเหมือนเดิมนะคะ เราอาจจะเปลี่ยนกระถางให้เขาใหม่ค่ะ เพื่อว่าให้เขามีอาหารได้กินนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นพลูสีทองนะคะ พลูด่างสีทอง แล้วก็พลูด่างหินอ่อนค่ะ กระถางเล็กเราก็จะใส่แค่3ใบเองนะคะ สวยแบบน่ารักน่ารักค่ะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ